สวัสดีค่ะ วันนี้เปิ้ลจะมารีวิว น้อยหน่านะคะ นี่เลย ยังไม่บอกชื่อนะคะ ให้ดูก่อน นี่เห็นไหมคะ ผลสวยมากเลยค่ะ ผลสวยมากๆ ให้ดูทางนี้ เห็นไหมคะ ร่องตาจะเป็นสีชมพูละเลื่อละเลื่อนะคะ ถ้าโดนแดดเยอะคือเป็นสีชมพูเลยนะ สีชมพูเลยนะพันนี้ สวยนะคะ ไม่ใช่เพชรปักช่องนะ บอกก่อนเลยไม่ใช่เพชรปักช่อง ทายกันเข้ามานะคะ ว่าพันธุ์อะไร นี่เห็นไหมลูกนี้สุกแล้วนะคะ แช่ตู้เย็นไว้สุกแล้ว เดี๋ยวรีวิวให้ดูนะคะว่าเป็นสายพันธุ์ไหนนะคะ บิเลยเนาะ ไม่ใช่เพชรปักช่องนะคะ บอกก่อนเลยว่า ห้ามทายว่าเป็นเพชรปักช่อง เพราะมันไม่ใช่ <laughs> มันไม่ใช่เพชรปักช่องนะคะ ถ้าเพชรปักช่องมันบิไม่ได้หรอก เนี่ยนะคะ มันสุกยังไม่ค่อยแบบเต็มที่เท่าไหร่ เปิ้ลก็แบบกลัวมันเละไง ก็เลยรีบมาถ่ายก่อนนะคะ ถ่ายรีวิวก่อนนี่เลยเห็นไหม สวยเลยค่ะ สวยเลย เนื้อเขาสวยนะคะ นี่ปุ๊บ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 ดูดิ มันจะบีให้มันเละน้อยที่สุด เห็นไหมคะ เพชรปักช่องมันทำแบบนี้ไม่ได้นะคะ มันฉีกอย่างนี้ไม่ได้นะ ถ้าเขาปล่อยให้เขาสุกงอมอ่ะ คือเนื้อเขาจะบีเป็นภูใครภูมันได้เลยค่ะ เดี๋ยวเปิ้ลขอกระดาษหน่อย ขอกระดาษนิดนึงนะคะ เนี่ยเพชรปักช่องมันก็ลอกเปลือกอย่างนี้ไม่ได้ <laughs> นี่นะคะ อันนี้ลอกเปลือกได้ด้วยนะ นี่ลอกเปลือกได้ แต่ถ้ามันงอมกว่านี้มันลอกไม่ได้นะคะ เนื้อเขาจะแยกได้เป็นภูใครภูมันได้ อันนี้คือแบบมันสุกหามๆ แต่ได้ขนาดนี้ก็โอเคแล้วแหละ กลมกล่อม หวาน หวานกลมกล่อม อร่อยเลยอะ อร่อยเลยนะคะ หวานเจี๊ยบ กินไป หลายคำแล้วเนี่ย มี2เมล็ดนะคะ พันธุ์นี้เป็นน้อยหน่าที่ เมล็ดน้อยมากๆในบรรดาน้อยหน่าฝ้ายนะคะคือเมล็ดน้อยจริงๆ หวาน หอมหวานเจี๊ยบ ข้างบนมันยังไม่สุกนะ มันเริ่มสุกแล้วเปิ้ลก็เอาไปแช่ตู้เย็นไว้ไง โอ้ได้อยู่ มันแข็งอยู่นิดหน่อยตรงหัวนะคะ กินแบบเวอร์เวอร์เลยนะ <laughs> อร่อย หวาน หวานหอม มันได้มาก เนื้อฟูเมล็ดน้อยนะคะ ฟูฟ่องละอองฟิว <laughs> ใครอยากได้ต้นพันธุ์มีนะ เปิ้ลกิน <laughs> เปิ้ลกินข้าวเยอะไปหน่อยอะวันเนี้ย ก็กินได้นิดๆหน่อยๆนะคะกินไม่ได้มาก นี่นะ เนื้อเขาแยกออกจากกันได้นะคะ ถ้าปล่อยให้สุกงอมกว่านี้คือเป็นฝ้ายฟูแบบดึงเป็นภูใครภูมันชิ้นใครชิ้นมันได้เลยค่ะ ยังไม่ได้บอกชื่อนะตัวนี้ชื่อน้อยหน่ามอลตาน่านะคะน้อยหน่ามอลตาน่าของศูนย์วิจัยปากช่องนะ เปิ้ลเคยรีวิวไปแล้วครั้งหนึ่งตอนที่โฟกัสอายุประมาณ3เดือนได้ปะ3เดือนตอนนี้โฟกัสอายุ6ขวบแล้วอะค่ะ ผลเขาสวยนะดูสิ ไม่ใช่เพชรปากช่องนะคะบางคนก็ถามว่าเป็นน้อยหน่าเพชรปากช่องไหมตัวเนี้ยถ้าผสมอะคือ ผลใหญ่ได้ถึง2กิโลนะคะพันนี้นะ แต่ถ้าไม่ผสมก็ลูกประมาณนี้ค่ะก็ไม่ถือว่าขี้เหร่นะถือว่าสวยใช้ได้เลยค่ะ นี่เห็นไหมใครอยากมาชิมมาได้นะคะเดี๋ยวเปิ้ลแช่ตู้เย็นไว้นะคะ มาชิมได้เนื้อเยอะมากๆแล้วก็เมล็ดน้อยนะคะเมล็ดไม่กี่เมล็ดเมื่อกี้กินไปครึ่ง จะเรียกว่ายังไงดีอะ1/4เนาะ1/4มีเม็ดอยู่เท่านี้ค่ะ มีเม็ดอยู่กี่เม็ดเนี่ย1 2 3 4 5 5 5เมล็ด อันนี้เพาะเม็ดไม่ได้นะคะเพาะเม็ดกลายพันธุ์นะ ต้องเป็นสายพันธุ์แท้ต้องเป็นเสียบยอดนะคะพวกนี้ถ้าเพาะเมล็ดแล้ว ลูกมันเล็กลงมากเลยค่ะ ลูกมันเล็กลงมากไม่โอเคนะคะสู้อย่างนี้ไม่ได้นะคะ ปลูกจากต้นเสียบยอดปีกว่าๆก็ได้กินแล้วค่ะมอนตาน่าออกมาไล่ๆกับเพชรปากช่องนะคะ แต่ที่นางเงียบไปก็คือมันเป็นน้อยหน่าฝ้ายซึ่งเวลามันสุกแล้วอ่ะมันขนส่งค่อนข้างลำบากนะคะ มันเละง่ายกว่าตัวเพชรปากช่องอ่ะเพชรปากช่องก็เลยยังยืนหนึ่งได้ตัวเนี้ยผลเขาจะลักษณะประมาณแบบนี้นะบางทีก็จะเป็นทรงแบบ แบนลงนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยผลก็ถือว่าไม่สวยแบบยังไงอ่ะ คือไม่ได้สวยเสมอกันนะคะมันก็เป็นการค้ายังไม่ได้เพราะว่าบางผลก็อาจจะเล็กข้อๆอะไรป้อมๆอย่างเงี้ยแต่ว่าไว้สำหรับคนที่ปลูกทานเองนะคะที่ชอบน้อยหน่าเมล็ดน้อยๆไม่ค่อยมีเมล็ดอ่ะ พันธุ์เนี้ยเปิ้ลว่าโอเคนะก็แนะนำให้ปลูกนะคะปลูกไว้ทานที่บ้านนะได้เลยนะ ชุดแรกๆที่ปล่อยมาก็พ่อค้าแม่ค้าก็เอาไปทำกันเยอะนะคะแต่ไม่รู้ของใครติดผลมั่งนะอันนี้เปิ้ลปลูกใหม่นะปลูกจากต้นที่เสียบจากเมื่อ6 ปีที่แล้วนะประมาณเนี้ย นี่แหละเสียบแล้วก็ปลูกใหม่เนื้อจะเป็นฝ้ายๆพอแล้วไม่ไหวอ่ะอิ่ม <laughs> อิ่มไม่ไหวแล้วนะคะนี่เลยนะคะ ก็ฝากไว้สำหรับคนที่อยากได้ต้นพันธุ์น้อยหน่ามอลตาน่านะคะติดตามเปิ้ลไว้นะคะจาก YouTube หรือว่าจาก Facebook ก็ได้ค่ะเปิ้ลจะลงพันไม้ใหม่ๆตอนนี้น้อยหน่าก็มีประมาณ20สายพันธุ์นะคะเฉพาะน้อยหน่าคือเปิ้ลจะคัดแต่น้อยหน่าที่ติดผลในไทยแล้วเท่านั้นจริงๆอ่ะมันนำเข้ามาเยอะมากนะคะแต่บางพันธุ์มันไม่ติดผลเราก็เลยยังไม่ได้ทำขายนะคือเอาให้ติดผลที่สวนเปิ้ลนะเอาให้ชัวร์ๆ 100% คือกินแล้วโอเครสชาติอะไรผ่านดกหรือไม่ดกอะไรก็จะเก็บข้อมูลไว้ทีละ step step นะคะแต่เปิ้ลพยายามจะบอกข้อมูลจริงกับลูกค้าทั้งหมดเลยนะคะตัวไหนมีข้อด้อยข้อดีข้อเด่นยังไงก็จะบอกหมดเลยน้อยหน่าเนี่ยหวานแทบทุกสายพันธุ์นะคะมี L83 ที่จะหวานน้อยกว่าตัวอื่นเท่านั้นค่ะนอกนั้นหวานเจี๊ยบแทบทุกสายพันธุ์เลยค่ะสายหวานปลูกไว้ทานได้ค่ะ สำหรับวิดีโอนี้ก็ลาไปแล้วค่ะ ฝาก ไม่สิฝากติดตามนะคะเฟซพรหมพร พรเพชรน้ำเงินนะคะเป็นเฟซส่วนตัวของเปิ้ลเลยนะคะตอนนี้มีผู้ติดตาม 18,000 นะคะแต่ถ้ามีผู้ติดตาม10กว่าคนอะไรเงี้ยไม่ใช่เปิ้ลนะคะพอดีมีลูกค้าโทรมาหาหลายคนแล้วว่าทักมาที่เฟซแล้วมีคนติดตามอยู่ประมาณ10กว่าคนนะมันไม่ใช่เปิ้ลแน่นอนนะคะ เฟซเปิ้ลตอนนี้มีผู้ติดตามประมาณ 18,000 แล้วนะคะในเพื่อนในเฟซอีก 5,000 นะคะนี่ ก็ฝากน้อยหน่ามอลตาน่าไว้นะคะเผื่อมีลูกค้าสนใจเผื่อเข้าตาใครเนอะ สำหรับวิดีโอนี้ก็ลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย